วันนี้แม่จะชวนมาเคาะต้นทุน การทำข้าวนึ่ง สุกหอมเรียงเม็ดสวยถูกใจลูกค้า โดยจะทำข้าวนึ่งขาย 3 ชนิดคือ ข้าวหอมมะลินึ่ง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นึ่ง และข้าวกล้องหอมมะลินึ่ง ต้นทุนถุงละ 4-5 บาท สามารถทำขายได้ง่าย วัตถุดิบไม่เยอะ และได้กำไรครึ่งต่อครึ่ง จะมีวิธีทำอย่างไรมาดูกันค่ะ เริ่มจากทำข้าวหอมมะลินึ่ง ใส่ข้าวหอมมะลิ น้ำเปล่า ซาวให้สะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ตักข้าวใส่ถ้วย ใส่น้ำเปล่าเตรียมไว้ จากนั้นแม่จึงทำข้าวไรซ์เบอร์รี่นึ่ง ใส่ข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ น้ำเปล่า ซาวให้สะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ตักข้าวใส่ถ้วย ใส่น้ำเปล่าเตรียมไว้ สุดท้ายแม่จะทำข้าวกล้องหอมมะลินึ่ง ซาวข้าวกล้องหอมมะลิกับน้ำเปล่าให้สะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ตักข้าวใส่ถ้วย ใส่น้ำเปล่าเตรียมไว้ จากนั้นนำข้าวทั้งหมดขึ้นนึ่งประมาณ 30 นาทีจนสุก มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ข้าวนึ่งทั้ง 3 ชนิดนี้ แม่ลงตารางคำนวณราคามาให้แบบถ้วยต่อถ้วย สามารถตั้งราคาขายข้าวหอมมะลินึ่งที่ถุงละ 10 บาท ส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่นึ่ง และข้าวกล้องหอมมะลินึ่ง ถุงละ 12 บาทก็ได้ โดย 1 ถุงใส่ข้าว 2 ถ้วย ดังนั้นจะได้ข้าวนึ่งต้นทุนถุงละ 4-5 บาท ปรับราคาตามค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตามแล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลย